คุณทราบไหมคะ มีอาการเหล่านี้ แล้วลังเลไม่รีบไปโรงพยาบาลสักที มีโอกาสพิการตลอดชีวิตนะคะ อาการที่ 1 ปากเบี้ยวครึ่งซีก
โอ้ปวดหัว เรียกขาไปใส่โอ้คนไปใส่มาละคือมือจังสิล่ะพี่น้องมาคอยตาแม่
อาการที่ 2 อ่อนแรงครึ่งซีก หรือชาครึ่งซีก
โอ๊ย เอาแขนขึ้นยกไปได้แขนขาขึ้นยกไปได้คุณนี่อุ้ยปากกับเดียวพี่นี่
อาการที่ 3 ลิ้นแข็งพูดไม่ชัด อย่างเช่น โรงพยาบาลร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ลิ้นแข็งแบบนี้นะคะ
เรียกเหรอ เรียกเหรอ เรียกเหรอ
อาการที่ 4 เวียนศีรษะทรงตัวไม่อยู่ เดินเซไม่สามารถเดินคนเดียวได้
โอ้ โอ้โอ้
ถ้ามีอาการต้องสงสัยเหล่านี้คืออาการสงสัยโรคหลอดเลือดสมอง ให้รีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด หรือโทร 1669 ค่ะ